สวัสดีครับ วันนี้กระบอกตรงเข้ามาแล้วนะฮะ ตัว Hardjeans ครับ ตัวนี้หมาป่ามัสแตงครับ 18 ออน 850 บาทครับ ตัวนี้เลยครับ พ่อค้าใส่เอว32 ปลายขา 8 นิ้วนะครับเนี่ยผ้า 18 ออนสี midnight นะครับ เป็นงานผ้าสีเข้ม ราคาโคตรถูกครับ 850 บาทนะครับ จะมีเอว28 ถึง 44 ของเข้ามาแล้วนะฮะวันนี้นะครับ แต่ยังได้มาไม่เยอะ ถ้าสนใจก็รีบกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ป้ายหนังวัวแท้ครับ เป็นงานฟอกฝาด ป้ายตัวนี้เป็นงานปั๊มจมนะครับ กดด้วยความร้อนป้ายหนาที่ 3 มิลสอดเข็มขัดด้านหลัง หูเข็มขัดใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่ งานเย็บทางแบรนด์เย็บเดินด้ายทั้งหมด 3 เส้นครับนะครับ กระเป๋าหลังครับจะเป็นงานรุ่นซ่อนลายอาร์คครับ ซ่อนลายอาร์คนะ ปักลายนูนอยู่ด้านในเวลาใส่ไปจะขึ้นรอยเฟดออกมาด้านนอกครับ แท็กป้ายแบรนด์อยู่ด้านข้าง ตัวนี้ครับกระเป๋าเล็กครับเป็นงานซ่อนริม รีเวทเป็นงานทองเหลืองครับปั๊มแบนกระดุมใช้เป็นงานทองเหลืองปั๊มแบนครับนะฮะต่อด้วยด้านในครับ ผ้าดิบๆ 18 ออนนะครับ ผ้าดิบๆ 18 ออนนะครับ ตัวนี้ งานเย็บครับ เดินด้ายลูกโซ่ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ งานโพกด้านข้างเป๊กหมุดใช้เป็นงานทองเหลืองครับ กระเป๋าผ้าแคนวาสสกรีนของทางแบรนด์ Hardjeans นะครับสาบกระดุมครับ ราคา 850 บาท อย่างที่บอกครับถูกจริงครับเป็นงาน 18 ออนที่ราคาถูกสุดตอนนี้นะครับแล้วตัวนี้เป็นงาน 18 ออนริมแดงเลยนะครับ กระบอกตรงเข้ามาแล้ว ตอนนี้มีกระบอกเล็กกระบอกตรงครบไซส์เลยนะ 28 ถึง 44 เลยครับ เป็นงาน 18 ออนริมแดง เย็บลูกโซ่เนี่ยสวยตรงปกครับ สนใจก็เดี๋ยวเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เดี๋ยวพ่อค้าปักตะกร้าให้ครับ ขอบคุณครับ